จูกิน
คุณเอาไปกินมุนตัวเนาะมากินตั้งไหนแม่หิวเรา พ่อแบบหิวแล้ว นี่ไงโอเค พริกแกง ผัดกะเพรากากหมู พ่อ ลงไป ทอดไข่ต้ม
นะครับมากินข้าวนำกันครับแซ่บๆกับผัดจ้อมกุ้งนะครับกับผัดกะเพราหมูนะครับ แบบง่ายๆนะครับ
ออก เอาอย่าไปทำพ่อดิเจ็บ
มันตัดหรอก
ไม่เอาไม่เอาคุณไม่ได้หนูเดี๋ยวไฟดูด ไฟดูดนะคะ
ผมจะทำเอง
เราต้องเอา เฮ้ยเดี๋ยวไฟดูด
ผมจะทำเองว่าต้องทำแล้วทำไม่ได้หรอก นะครับนี่ก็คือปลาจ่อมกุ้งนะครับนี่ครับกุ้งนะครับนี่กุ้งนี่ครับอร่อยนะครับ อันนี้ก็คือผัดกะเพราหมูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ น่าจะเผ็ดมากนะครับประมาณนี้นะครับ ผมจะมาชิมดูนะครับว่าเผ็ดไม่เผ็ดนะครับผมจะกินแคบหมูครับเอาครับ
ไม่ต้องดัดเสียงได้ไหม
แคบหมูนะครับ เอ้ยผมว่าจะกินแคบหมูนะ ผมว่าจะเปิดไฟแจ๊กแบบมันจะได้สว่างแก๊บๆนี่ครับ
ไม่ต้องดัดเสียงได้ไหม
นะครับ
สวัสดีครับธรรมดาได้ป่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องดัดเสียงหรอก
ธรรมดาเหรอครับ เอาเสียงหล่อๆหน่อยดิ
โอ้ยมันไม่หล่อเลย
ยันละสาสวัสดีครับผม เอาไปว่า <laughs> ครับนะครับผมจะกินแคบหมูนะครับอุ้ยแคบหมูนะครับผม
หล่อตรงไหน
นะครับใครนะครับสนใจนะครับนะครับกินแคบหมูนะครับกินกับไข่ละเกี๊ยวนะครับ
แล้วให้เขาเล่นทำไม
อร่อยครับแคบ
แล้วให้เล่นทำไมไม่เล่นมาไม่เล่นไม่เล่น
นี่ก็คือกุ้งน้อยน้อย <laughs> พระเอกในวงการ
เอาถุงขยะถุงมา น้องไข่เจียว น้องป้อนเองหรือให้ใครป้อน
มังกัง
ไหน ก้างอยู่ไหนเรา
ก้างกุ้ง
เอามาใส่จาน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ